สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ ใครที่เคยใช้รถ benz ปีลึกหรือว่ารุ่นเก่าหน่อยนะครับ เคยเจออาการนี้ไหมครับ ปิดประตู จากที่เคยปิดเบาๆแล้วมันแกร็บเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยกลับไม่แกร็บนะครับ ต้องปิดแรงหน่อย อ่ะโอเคครับ วันนี้นะผมจะมา บอกทริคนะครับในการตั้งประตู หรือว่าแก้ประตูด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันเลยนะครับ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ ที่ผมจะมาอธิบายในต่อไปนี้ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ มีแค่ เทป สาม เอ็ม สองหน้า กาว สาม เอ็ม นะครับ หรือว่าหน้าเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าความหนาต้องต้องมีความหนานิดนึง นะครับ แล้วก็กรรไกร ใช้แค่สองอย่างนี้นะครับ แล้วคุณผู้ชมคงสงสัยนะครับว่าจะเอามันติดตรงไหน นะฮะ ให้คุณผู้ชมดูที่ตัววงกบประตูนะครับ จะมีกลอนประตูอยู่ ตัวรับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ตัด ขนาดให้มันเท่ากัน ตัดไอ้ สาม เอ็ม นะครับ ตัดให้มันเท่ากับวงนี้ ยาวนี่เลยสีดำ ทบเดียวก่อนนะครับ ลองแค่ชั้นเดียวก่อน ถ้าอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับ มาทำตามพร้อมกันครับ เชื่อว่าคนคงเจอเหตุการณ์แบบนี้มาหลายคนนะ แล้วก็ไปเสียเงินตั้งราคาหลายบาทนะครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองทำดูก่อนฮะ เพราะว่ามัน ใช้งบประมาณไม่แพงนะครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะ ก็ถ้าอยากให้สวยงามนะครับ ก็ให้ลอก สาม เอ็ม สีแดงนี้ออกไปนะครับ ตัวด้านนอก แต่ถามว่าถ้ามีไว้ก็ไม่เป็นไรครับเนาะ ป้องกันฝุ่นหรือว่าอะไรเข้ามาติด เดี๋ยวเราจะมาลองปิดกันเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้ผลยังไงเนี่ย ผมจะลบคลิปนะครับ <laughs> ไม่งั้นจะเสียหน้ามากเลยนะ อ่ะโอเคครับสำหรับใครที่ใช้รถ ซี สองสองศูนย์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง นะครับ หรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ นะครับ พวกเอ่อ E นะครับ หรือว่าจะเป็นใหม่กว่านั้นก็ได้นะครับ อาการนี้ก็คิดว่าน่าจะเจอกันได้นะ นะครับ รถที่ผมใช้ก็จะเป็นตัว ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ตัวประกอบอังกฤษนะ สลูปนะครับ คันนี้ขายนะแสนเก้าพัน นะครับ ก็จะเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะ เป็นรถชื่อผมเลยนะครับ ไอตัวแผงครอบโพด้านหลังมันแตกนะ ก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองปิดกันนะครับ ตื่นเต้นมากเลย โอเคนะ พร้อมนะ ผมจะลองเหวี่ยงเบาๆนะ เฮ้ย ได้เลยครับคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออง่ายขึ้นง่ายขึ้น ง่ายขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ เออ อะไรนะ เฮ้ยนี่นี่ผลักเบาๆนะ อ้าวก็มีบางจังหวะที่เบาเกินไป นะครับแต่ว่าส่วนด้านหน้าเนี่ยผมไม่เสียเงินตั้งมาแล้วนะ ผมไปตั้งมานะครับดูนะ อ่ะก็พอกันแหละแต่ว่าปิดแล้วมันปิดแล้วมันเสียงแกร็บอะเสียงเพราะ นะครับเดี๋ยวมาดูบานอื่น ของผมมันจะเป็นบานหลังขวาบานเดียวนะครับ มาดูบานหลังซ้ายนะหลังซ้ายก็ตั้งมาแล้ว เอ้ย เออ เดี๋ยวหลังซ้ายก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่คู่หน้าเนี่ยที่ว่าเน้นทำนะฮะดูสังเกตดูนะเห็นไหมฮะมันจะปูดๆเห็นไหมครับคุณผู้ชม เนี่ยผมก็เลยมานั่งแกะเหมือนกับว่าเขาใส่ยางเพิ่มมานะ ผมก็เลยเอ้ยมาลองลองใช้วิธีนี้ดูดิ เออเนี่ย เดี๋ยวมาลองดูหลังซ้ายกันไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำเป็นหลังซ้ายอีกข้างหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเหวี่ยงนี่นะ เนี่ย ออกแรงอยู่นะออกแรงอยู่นะอ่ะโอเคนะเดี๋ยวมาลองดูอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับมานะฮะ ตรงนี้นะครับอืมนี่ ผมรู้สึกว่ามันจะน่าสัมผัสอ่ะมันจะเริ่ม มันจะสึกๆแล้วก็แข็งๆนะ ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเสริมนะครับสำหรับหลังซ้าย เดี๋ยวลองทำกันเลยนะครับ ติดตรงหน้าสัมผัสด้านนอกนะหันหน้าออก ตอนนี้ผมก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนฝั่งนี้ผมจะลองแกะฝั่งนี้ออกนะไอตัว สาม เอ็ม นะครับ เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ ลองสดๆเลยแบบ real time เลยนะครับไม่ตัดต่อเลย นี่นี่ผมจะลองเหวี่ยงนะ เฮ้ย เฮ้ยดีขึ้นนะดีขึ้นนะ เออ เฮ้ยดีขึ้นดีขึ้น อ่ะโอเคนะครับไอ้นี่ดีขึ้นจริงนะคุณผู้ชม อ่ะโอเคนะเหวี่ยงเบาไปหน่อยนะต้องมีมือดันนิดนึงแต่ดีขึ้นกว่าเดิมครับเสียงเพราะด้วย เสียงจะเพราะขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่เห็นไหมจะมีรอยที่ตัวนั้นมันมันมางับนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวคิดว่ารอให้ตรงเนี้ยมันแห้งแล้วก็มันไม่ไม่เหนียวนะครับผมคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ มันจะจับปล่อยได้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 เสียงเพราะกว่านี้นะอาจจะต้องแข็งหน่อย โอเคนะคุณผู้ชมครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนขับเบนซ์เก่านะ นะครับอย่าเรียกว่าเก่าเลยนะคนชอบรถคลาสสิกดีกว่านะ เราก็ อย่างน้อยคลิปนี้ก็ อาจจะเป็นหนทางแก้ปัญหานะครับให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าไปตั้งทีเนี่ยห้าหกร้อยเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยก็มีนะ นะผมไปผมไปตั้งมาบานหนึ่งเก้าร้อยนะครับ อี สองศูนย์อีกคันเก่าที่ผมขายไปแล้ว นะครับแต่วันนี้ก็ขายนะครับนี่กรอบนอกนะฮะ นะครับหนึ่งแสนเก้าพันบาทนะครับรถชื่อผมเลยเจ้าของขายเองตรงเล่มนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนอันนี้ให้ด้วยสีอาจจะไม่เหมือนสักเท่าไหร่แต่ว่า ดูดีแน่นอนครับนะครับนะตัวนี้มีปัดหิมะแล้วก็มีนี่ด้วย ม่านหลังนะฮะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BigChorn ด้วยนะครับนะฮะขอบคุณครับ สวัสดีครับ